อ้าว ตกไหม ตกไหม ขึ้นขี่อีกแล้ว เออ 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 ขึ้นขี่ด้วย ขึ้นขี่ ขึ้นขี่ น่ารักมากเลยอ่ะ ขี่หนูเหรอพี่ฟิล์ม เล่น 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 โอ้ เล่น <laughs> เล่น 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 สุพรรษาเล่น เล่นกับพี่ฟิล์ม โอ้ สั่งให้นอน ให้พี่ฟิล์มขึ้นนั่งเล่นด้วย ให้พี่ฟิล์มขึ้นขี่ด้วย เอาเล่น เล่น เล่น พี่ฟิล์มขี่หนู ขี่หนูเร็ว เออ น่ารัก น่ารัก โอ้ย อะไรจะน่ารักอย่างนี้ ขึ้นขี่แล้ว เออ พี่ฟิล์มขี่หนู <laughs> พี่ฟิล์ม ช้างบินแล้ว หนูจะพาบินนะพี่ฟิล์ม ดูน่ารักมาก มีการจะหมอบด้วย นั่งหมอบ โอ้ย น่ารักจังเลยน่ะ ระวังพี่ฟิล์มตก โอ้ เล่น เล่น เล่นกันครับวันนี้ ฝนตกลินๆ มาพี่ฟิล์ม นี่แหละครับ เวลาเขาจะกอด เขากอดเองเขานะครับ เออ กระชากดึง มีการกระชากดึงด้วย เรียกสีนินไปเล่นด้วย เล่นด้วยกันแล้ว พบกับเรานะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ในทุกๆวันนะครับ ความน่ารักของสุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับผม วันนี้พี่ฟิล์มไม่ได้พาสุพรรษาวิ่งเที่ยวนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมืดครึ้มนะครับผม ฝนตกตั้งแต่เช้า โอ้ คุณยายนี่ยกร้านแรงจังคุณยายนี่ <laughs> คุณยาย ไหน ไหนลองทำท่ารักคุณยายวันจันทร์มากกว่าสิ เฮ้ยรักคุณยายวันจันทร์แล้วพูดด้วย
รักคุณยายวันจันทร์
เออ เอาพูด
รักคุณยายวันจันทร์
เออ <laughs> ไหนลองพูดว่าไม่รักสุพรรษาแล้วรู้เรื่องไหมเอาพูดสิ
ไม่รักษาแล้ว
เออ เอองอนงอนงอน งอน เดินหนี งอน จริงเหรอพี่ฟิล์ม งอนนางงอนแล้ว
มานี่มา
อ้อนอ้อนนางไปอ้อนน้องหน่อยอะ
สา
เอา นั่งลงให้พี่ฟิล์มขี่แล้ว
มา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 นี่สา
เออ
สา สา
นี่คือความน่ารักของสุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับ โอ้คุณยายวันจันทร์อยากเล่นด้วย <laughs> เออนั่งนั่งนั่งเออเออ มาพี่ฟิล์มมาขี่หนู เออ ขี่หนูแล้วพี่ฟิล์ม เออ พี่ฟิล์มมีการหลบ หลอกล่อ เออจับพี่ฟิล์มไม่ได้เร็วจับจับจับไว้ จับจับ <laughs> จับกอดไว้เร็วกอดไว้กอดไว้ กอดไว้เลย เออกอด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 ไว้กอดไว้ เออกอดไว้เออ กอดไว้เออ ดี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 จังเลยดี ทำท่าจะล้มสิทำท่าจะล้มเอ็นล้มอย่างงี้เขาจะกอดอะไรไหม เออด้วยเนาะเออด้วยทำท่าจะล้มเหรององอลงเออเออกอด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  กอดไว้กอดไว้ <laughs> กอดไว้ไง กอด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  กอดล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วกอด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 เออกอดกอดไว้กอดไว้กอดไว้ กอดไว้เออกอดไว้เออกอดไว้ โอ้โหครับ อะไรจะน่ารักขนาดนี้ครับผม ฮ่า ถอยหลังมาทำไม ถอยหลังมาทำไม เอา ขึ้นขาหลังสิ ส่งขาหลังขึ้น ฝึกไปในตัว ส่งขาหลังขึ้น จะเอาหางกอด วันนี้ฟ้ามืดครึ้มนะครับ ฝนตกรินทั้งวันเลยนะครับผมตั้งแต่เช้ามืดเลย หลอกล่อหลอกล่อพี่ฟิล์ม กอดไว้กอดไว้ กอดพี่สาวไว้เร็ว กอดไว้ น่ารักสุดๆเลยครับโอ้โห พี่กับน้องนี่ คุณพ่อยังอิจฉาเลย เพราะว่า เขาหวงมาก อยากให้หวงคุณพ่อแต่เขาไม่หวงนะครับ สัตว์ใหญ่หวงคนนี่ถือว่า โอ้หายากมากนะครับผม ตัวเขาใหญ่แต่เขาหัวใจเขานี่ รักควานมากนะครับ <laughs> เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันจนชินจน แบบว่า ยังไงดีล่ะผูกพันมากนะครับ ถ้าไม่ได้เจอหน้าพี่ฟิล์ม หนึ่งวันนี่โอ้โห กระวนกระวายนะครับผม ตอนกลางคืนก็มาเล่นด้วยใช่ไหมเวลาเท่าไหร่ ก่อนเข้านอนก็มาเล่นด้วย ซีนินก็ อยากจะมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่า ดูเหมือน <laughs> กลัวสุพรรษาหรือเปล่า มาซีนินมาเล่นด้วยกันถ้าอยากเล่นเอา สุพรรษาก็ รักพี่ฟิล์มด้วยรักน้องหมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะไปไหนก็ไปเล่นด้วยกันตลอด ดูกดแล้ว กดแล้วกดแล้ว เป็นน้องหมาที่ พี่ฟิล์มเจอที่ป่าครับเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้โตแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วย เอาขึ้นหลังน้องอีกวะให้ขึ้นหลังอีกไหม
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงมา
พี่ฟิล์มสั่งได้ไหมล่ะ
นั่ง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  จ้ะ นั่งลงมา
นั่งลงให้พี่ฟิล์มขึ้นหลังเร็ว เออดูน่ารักจังเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูทำไมหนูน่ารักอย่างนี้ลูกฮะ
นั่งลงมา
โอ้ความน่ารักของสุพรรษานี่ เอ็นดูมากครับผมดูครับดูเขาทำ
นั่งลง
มีการงอเข่างอขาอ้อนพี่ฟิล์ม อย่างนู้นอย่างนี้
จ๋านั่งลงแล้ว
เออนั่งลงเออนะ พี่ฟิล์มบอกให้นั่งลง
นั่ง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 มานี่มา
พี่ฟิล์มบอกให้นั่งลงคุกเข่าเร็วขาหลัง
มามามา
คุกเข่าเร็ว
มาเลย
พี่ฟิล์มบอกให้นั่งลง
จ๋า
พี่ฟิล์มจะได้ขึ้นนั่งแล้ว ทำท่า ถอยเข้าถอยออกนะครับ ให้พี่ฟิล์มมาเล่นด้วย น่ารักน่ารักจังเลย ครับผมความน่ารักของสุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับเล่นกันสนุกสนานมาก
รักแม่มั่งวะ รักแม่มั่งวะ เนอะรักแม่มั่งวะ
รักค่ะแต่ไม่รักเท่าพี่ฟิล์มหรอก
รักแม่มั่งวะนี่กอดแม่มั่งค่ะ กอดแม่มั่งวะ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้
โอ้ย
ฟ้ามืดครึ้มนะครับสุพรรษาไม่ได้เดินเที่ยว เล่นกับพี่ฟิล์ม มีการให้พี่ฟิล์มขึ้นหลังด้วยน่ารักมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด
กด Subscribe ด้วยนะคะ
อะไรครับ
แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่กดกระดิ่งเหรอ
กดกระดิ่งด้วยค่ะ
สั่นระฆังด้วย
สารครั้งนะ
งงงงงงงขอบคุณครับสวัสดีครับ